สวัสดีครับ พี่โฮปครับนายขจรตระกูลแสงไพศาลครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 นะครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ หลักสูตรภาษาอังกฤษครับ อาจารย์แนะแนวครับ ก็แนะนำมาว่าที่มอเนี้ยมีชื่อเสียงมีสภาพแวดล้อมที่ดีอะฮะ แล้วก็สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีเกมอะไรพวกเนี้ยฮะ ก็เลยลองยื่นเข้าที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศดูครับผม ค่อนข้างติดเกมมากฮะ คิดว่าแบบถ้าเราชอบเล่นเกมหรือว่าชอบอยู่กับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ลอง มาศึกษาเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็เลยตัดสินใจเข้าเป็นวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ พอเข้ามาครับมันก็จะค่อนข้างเปิดโลกครับแล้วก็จะมีเพื่อนจากต่างชาติด้วยแล้วก็จะมีรุ่นพี่เขาคอยแบบ take care เราอาจารย์ก็จะคอยแนะนำครับนะในการเรียนปีหนึ่งประมาณนี้ฮะ ตอนเข้ามาปีหนึ่งนะฮะมันจะเหมือนเป็นการปูพื้นฐานให้เราก่อนครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะทำไม่ได้เพราะว่าเราจะมีแบบรุ่นพี่ที่เป็น mentor คอยมาแบบแนะนำเราอย่างเงี้ยครับพอจบปีหนึ่งนะครับก็จะมีค่ายครับ CS Hackathon ครับจะเป็นค่ายที่ให้เรา coding ตามโจทย์ที่อาจารย์ให้มาครับแล้วก็เอามาทำเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์แล้วก็แข่งกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งประมาณนั้นครับปี2ครับอาจารย์เขาก็จะเพิ่มความ expert ในงานให้เราครับก็จะมีการ assign งานเป็นโปรเจกต์การเรียน Database การทำเกมอย่างเงี้ยครับพอปี3เนี่ยครับเลือกวิชาครับที่เราสนใจพี่สนใจในเรื่องของ AI อย่างเงี้ยครับพี่ก็ลงเรียน AI เป็น Deep Learning สร้าง AI อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการทำโปรเจกต์ใหญ่ฮะพอปี3ปุ๊บเทอม2ก็จะมีเรื่องของการฝึกงานเข้ามาครับสำหรับในการฝึกงานนะครับน้องๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ามหาลัยของเรานะครับมี MOU กับทั้ง ภาคธุรกิจแล้วก็กับมหาลัยในต่างประเทศนะครับอาจารย์ก็มีเขาเรียกว่าอะไร connection กับบริษัทต่างๆมากมายเลยฮะพอปี4ก็ทำโปรเจกต์จบอย่างเดียวเลยครับ นอกจากการเรียนนะฮะพี่ก็จะมีกิจกรรมที่พี่ทำพี่ก็เป็นเดือน CS ครับผมกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือ SIT MC Search ครับก็คือสำหรับใครที่สนใจว่าแบบอยากจะเป็น MC ของคณะ ตอนนี้พี่ก็อยู่ปี 3 นะฮะโปรเจกต์จบของพี่พี่ก็จะทำเป็น AI ครับเป็น Machine Learning ฮะเอากล้องนะฮะที่มี AI อยู่นะครับไปถ่ายที่อาหารนี้ครับแล้วพอถ่ายออกมาก็จะคำนวณครับว่าในจานนะมีกิโลแคลอรี่เท่าไหร่พี่ก็วางแผนไว้ว่าไป work and travel แล้วพอกลับมาก็จะค่อยเริ่มทำงานคิดว่าจะทำเป็นแบบ developer เป็น front end รู้จักไหม front end ก็คือคนที่คอยออกแบบหน้าต่างเว็บไซต์ฮะให้แบบมันดูสวยงามประมาณนั้น น้องๆอยากลองสร้าง AI เป็นโปรแกรมเมอร์อะไรประมาณนี้ครับก็พี่ขอแนะนำเลยฮะ com sci ฮะคณะนี้จะสอนน้องทำทุกอย่างเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆครับพี่ชื่อพงศ์ครับพานุพงษ์พันกำครับปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ที่พี่เลือกมจธนะครับเพราะว่าย้อนกลับไปตอนม.ปลายเนี่ยพี่ชอบเทคโนโลยีนะครับแล้วก็พี่ชอบ business พี่ก็เลยมองหาแล้วก็ค้นหาในโลกของอินเทอร์เน็ตแล้วพี่ก็พบว่าที่นี่ครับที่มจธบางมดเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยครับที่เปิดสอนคณะเทคโนโลยีสารสนเทศโดยตรงเพราะนั้นพี่ก็เลยเลือกที่นี่ครับ IT บางมดเป็นที่เรียนของพี่ครับ พี่ก็เจอกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็รวมถึงรุ่นพี่ที่เป็นกันเองแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลเราอย่างดีรวมถึงอาจารย์ครับสอนด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็เป็นกันเองมากๆครับ ปีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการปูพื้นฐานทั้งหมดนะครับทั้งระบบของเครือข่ายทั้งความหมายของคอมพิวเตอร์แล้วก็การเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็พอปี2เนี่ยจะมีการเรียนเครือข่ายเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีการเรียนของธุรกิจเข้ามาด้วยนะครับปี3นะครับก็จะมีเรียนในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ infrastructure นะครับแล้วก็จะมีการทำโปรเจกต์นะครับในช่วงของปลายปีแล้วก็ปี4นะครับก็จะเป็นสืบเนื่องจากปี3เลยก็คือเอาโปรเจกต์นะครับที่คิดแล้วก็ทำมาแล้วหน่อยนึงเนี่ยมาทำต่อในปี4นะครับแล้วก็เมื่อจบโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะทำให้เราครับได้มิตรภาพเพิ่มมากขึ้นจากการทำโปรเจกต์เอง นอกจากการเรียนแล้วนะครับกิจกรรมก็เป็นตัวหนึ่งที่เสริมสร้างความสุขให้กับเราครับโดยพี่นะครับก็เคยเป็นรองนายกสโมสรนักศึกษานะครับรวมถึงเป็นเลขานุการด้วยนะครับซึ่งมันจะฝึกให้เราเนี่ยได้คิดทั้งการบริหารบุคคลแล้วก็การเขียนรายงานการเขียนเรียงความนะครับแล้วเราก็มีค่ายครับชื่อว่าวิปแคมป์โดยเราจะรวมนักศึกษานะครับทั้ง4ปีของ IT บางมดเราเนี่ยมาทำค่ายให้กับน้องๆแล้วเราก็รับน้องๆม.ปลายเข้ามาโดยที่น้องๆม.ปลายเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ฝึกการใช้ชีวิตนะครับซึ่งมันทำให้น้องม.ปลายเนี่ยครับรู้ว่าที่นี่ครับ IT บางมดครับมันตรงกับความต้องการของน้องหรือเปล่า พี่ก็อยากชวนน้องๆครับมาเรียนที่นี่ครับ IT บางมดเพราะเราเรียนจริงทำจริงได้ประสบการณ์จริงครับมาเรียนด้วยกันนะครับ